และนี่คือ Wildtrak สไตล์ไหนอะหมีขาวเหรอ หมีขาวน่ะ จับคู่กับล้อ 20 ไม่ยกนะจ๊ะคันนี้บอกก่อน ด้านท้าย custom เห็นไหม roll bar ได้ไหมทรงเนี้ย โดนไหมคิ้วล้อใหญ่ๆ จัดไปวัยรุ่น
My mind raced, and I thought, what could
ไม่ได้มีสีอะไรเยอะครับ มีแค่ขาวและดำแค่นี้
There was no help, no help from you.
ด้านข้างแปะกันกระแทกมาให้เรียบร้อยสำหรับใครที่ไม่ชอบสไตล์แบบยกนะ ลองดูทิศทาง ชอบกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์กันมาว่าส้มตำเช่นเคย ขอบคุณครับ